ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน โดนทางอำเภอจับสุ่มตรวจ เยี่ยว ตรวจฉี่นะฮะตรวจปัสสาวะนะครับ ไม่ผ่าน เขาเลยให้ลาออกจากผู้ช่วยเอง ไม่ได้ไล่ออก แล้วจะมาลงสมัครสอบต.ได้ไหม กรณีนี้นะครับก็คือ ตรวจเจอ ปัสสาวะสีม่วงก็คือเหมือนกับเสพยาเสพติดนะครับ ก็เลยทางอำเภอก็แนะนำให้ลาออกก็เลยลาออกไม่มีการสอบสวนไม่มีการไล่ออกแต่อย่างใด กรณีอย่างเงี้ย สมัครได้ไหม ถ้าข้อเท็จจริงตามที่ท่านพูดมาก็คือสมัครได้ นะครับสมัครได้เพราะกรณีที่จะสมัครไม่ได้นั้นต้องมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดฐาน เป็นผู้ค้าผู้ขายผู้ผลิตยาเสพติด นะครับผู้ค้าผู้ขายผู้ผลิตยาเสพติดหรือเป็นบุคคลติดยาเสพติดให้โทษ คำว่าติดยาเสพติดให้โทษนี่ต้องเป็นแพทย์ลงความเห็นนะต้องเป็นแพทย์ลงความเห็นว่าเป็นบุคคลที่ติดยาเสพติดให้โทษดังนั้นกรณีที่ท่านยกข้อเท็จจริงมาเนี่ยนะครับเพียงแค่ตรวจเจอปัสสาวะสีม่วงแล้วก็ลาออก จึงไม่เป็นลักษณะต้องห้ามไม่ให้สมัครก็คือสามารถสมัครได้นั่นเอง นะครับท่านผู้ชมครับ